แพ็คต้นไม้ส่งลูกค้านะคะ
ฮะ ได้เหลืองนั่นมีได้สะกองหักเอาไว้เมื่อนี้เลยสิส่งมืออื่นของมัน
อีซอนมาเห็นกันแล้ว ล้านทุ่มทุ่มขี้ใช้
เอาไม้ใส่นี่เนาะ
ต้องใช้ไม้ด้วยค่ะ เพื่อยึดยึดต้น
อืม
ยึดกล่องให้แข็งแรง
มีเมนอันนั้นไหนมัน
วิธีแพ็คต้นไม้ส่งนะคะ
กล้องมันสิหักใด
กล่องนี้เราจะส่งไปสมุทรสงคราม
พวกกล่อง ต้องทำให้กล่องแข็งแรงค่ะ
ล็อกไม่ให้ต้นไม้มันเคลื่อน ใครสั่งเจ้าแต่ใครสั่งต้นไม้จากเรานี่ ดูก่อน เอาใจใส่ทุก ขั้นตอน
โอเคแล้วบอก
ต้นไม้ไม่มีหักนะคะมีไม้ นี่มีไม้พันเนี่ย
รู้ไหมมันเนาะนั่นนะกะละงัดติ
หมูเสียกูนี่เอามาให้มื้อนี้นะ
ข้างบ้านของเราเพื่อนบ้านของเราก็มี ทั้งหมู่บ้าน ทำธุรกิจส่งต้นไม้
ข้าวเราค่อยสิไปอันเก้งเบิ่งก่อน
งาใครอยากได้ต้นอย่างก็ดีนะนี่
เออแล้วค่อยตีไปโต้เจ้าตอนใดก็ดี
อืม แพ็คเรียบร้อย
ไม่น้อยก็พ่อไม่น้อยตีน้อยนอนโรงพยาบาล
เอาพอเป็นแผง
โอ้ มันโตเลยมั้ง มัน
ผู้ใดผู้คลอดหาก็คลอดลูกนั้น เอ้าเป็นไรอ่ะ
สีพ่มนะอยู่โรงพยาบาลนั้น แต่เออช็อกตาค้างลูกโลกเขาไปแก้หมอโด้งเงินยูล้อเลนเนาะ
เธอมีแต่คนโซ่
อีนายกันหาลาอยู่โรงพยาบาลนั่นเลย
อืมเป็นเป้งนะผมเข้าใจแท้อ่ะ ดูอะไรวะ เป็นเป้งมึงเบิ่งอย่าง
รถนู่นนู่น
เป้งเป้งเบิ่งอย่างเป้งเป้ง ดูอะไร ไม่ช่วยทำงานล่ะ ฮะ
ช่วยโอนอย่างเดียวครับ
เออ มันแม้พอแม้มึงเอ็ดงานมึงคือว่าขี้ดื้อกว่าปกติ <laughs> ตอนไม่ทำงานไม่ค่อยสนเว้ย ตอนทำงานนี่มัน
เป็นเด็กซนครับ
โอเคนะคะใครสนใจต้นอะไรก็ทักมาได้นะคะ มีทุกต้นมีทุกราคาถูกสกลนครส่งทั่วไทย
ไอ้โทน กดซับหรือยัง
กดซับ subscriber ยัง
ซักแล้ว
สับตะไคร้ยัง อะไร
ของดี ดัน
เดินก็ไปหาการ์ตูนภาษาอังกฤษใช่ไหม
โอ้ย มันอยู่ในนี่ก็เอาแล้ว เดี๋ยวมันจะบอกให้โต๊ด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  ขนาดขนาดขนาดมันมาควักแล้วนะ
อันนี้นกนี่
อันนี้อะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ได้แล้ว
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ส่งต้นละห้าสิบ